ดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาสุขุสุคนสุหมองสุบอดเนาะที่ติดตามหับส้มซ่องเสน่ห์ป่าพี่น้อง
จะแม่นคักมันคืน
อันแม่ลูกฮกคือเห็นนั่นน่ะนะเป็นนางบักผีกเขาคือเหียอึกกระถึกพี่น้อง
แสบคอ
เมื่อนั้นลูกกะกำห่ำอยู่
เอาลูกมา
โพดโพ
ปาดกระชวนมึงดูน่ะ
มันนะฮุบมันต้องแก่ลูกเขา
เขาสิเอาลูก มันอะไรขายังอะนะ
เพิ่นจะเอาลูกเพิ่นเพิ่นย่านลูกเพิ่นแสบบ่เอาหนังลงแล้วนะ
จะลูกคนแสบ
คิดในนั้นเป็นหนังกับซ้ำมาบักผีก
นั่งลงไปหัวไปถือกระซ้ำบักผี
แค่แม่บ่ถือกับซ้ำบักผีกก็สิถือเกลือนะคะเนาะ
กระทบกันไม่ได้
นี่แต่แน่แสบๆคักๆแล้วเพิ่น
แต่แนวทั้งแสบอะไร
ให้สบายดีพี่น้อง
มาเฮ็ดเวียกซอย แม่น้องดำพี่น้อง อยู่เฮือนแม่น้องดำตอนนี้
เพิ่นเอาไปที่นั่งเกลือบ่
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคึกคืนเลยพี่น้องเอ้ย ให้ไปเปิดน้ำน้ำล้นก็ไปเบิ่งหน่อยเด้อ
แล้วก็เก็บมาเขาเพน
ป้าพี่น้อง แม่น้องตาเพิ่นก็มานะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้สิเป็นหนึ่งเฮ็ดบ่
แม่น้องดำโตไปบอกมา
พี่น้อง
มาทำมันมันโตบอกไผ่
อันนี้สิเป็นลาบปลาพี่น้องเอ้ย จอยเพื่อน
กินน้ำดิ
เห็นข้าจอยเห็นแม่ตายพี่น้อง มานำกันอีกแล้วพี่น้อง หลอกคายหมักพริกมานำทาง
มัดนะแม่ให้ประเดกมันน่ะ
อ้าวสิใส่ใส่ติบเข่าเด้อ
บ่มีกระติกบ่
บ่ ติบใหญ่ติบยังขนาดนาง
ข้าจอยสิช่วยเขาพี่น้อง
แม่น อร่อยลีลานะ
จักแล้วเฮาก็บ่ได้กันนี่สิหาก่อน
หาบ่อนดังดีๆเด้อ นั่งพิธีพิษบ่อนบ่ได้ได้
ได้ได้เนาะรวมไปกินได้แล้ว
อันนี้เตรียมจัดผ้าขาวสี่ผ้า กินยังปากคือเป่าค่ะแท้ กาแฟ เข้มข้น
โอ้ยสิใส่ไปใหญ่ จอยกำลังสวยเขา
แล้วเอ้ยโอ้ยกินอยู่บ่ลูก
กินอยู่แม่เอ้ย
สาวจอยกำลังสวยขาวตอนนี้ ป้านี่จังกลัวติฮะ พระมาเลยพี่น้อง พระสี่องค์
เฮ้ยมันถั่วเลย มันคือไว้แท้
ภาพเนาะ ให้แต่งให้แป้น
นางฮ้อนแห้ง
มันมีงานอีกเนาะงานหนึ่ง
เฮ้ย
แต่ก็ยังความสวยของนางยังคือเก่า
มันมีเขาเจ้าว่าได้อายจากเก่านี่ขึ้นหนาเขาดูนี่มันเห็นในห้องหนาเด็กเลย
ที่เฮ้ย ป้าโถพี่น้องเอ้ยมีสูตรอีกเลยพี่น้อง
มีสูตรเนาะ
มีสูตร
สาวจอยเจ้าต้องหาสวยเขาแถวงานแล้วคะแนนนี้
เขาเจ้าสิบ่ได้ขายครีมหนาเด็ก
<laughs> สิบ่ได้ขายคลิปหน้าเด็กกับบ้านนี้แล้ว สวยเศร้าสวยล่างสวยเศร้าสวยแรงแหงเถาแล้ว สวยเขาวะจัดแต่งเตรียมของ อาหาร
เบิ่งกี่เบิ่งนักเฮ้ย เป็นใส่น้อยเดียวสั่นเลยมันเจ็บแล้ว
อันนี้มาพริกบ่เผ็ดบ่
บ่เป็นไร
อืม
ทำความสะอาดกับพี่น้อง ยังเห็ดน้ำทำความสะอาดไปน้ำเป็นยัง
ได้ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนั่งก็ได้ฮะ มันเดี๋ยวมันเรือน้ำลังก็อยู่
อาหารการกินกับพี่น้อง มีเห็ดนางผ้า แล้วก็เป็นขัวหมู ขัวหมูได้เนาะ มีขัวหมูนำแล้วก็เห็ดนางฟ้าเนาะ ก็มีปลานิลเผาปลานิลพี่น้อง เผาปลานิลแล้วก็มี สีเห็ดลาบสดปลาพี่น้อง
ย่างขาหอม
มาแล้วยังบ่ฮอด
แล้วก็ทาหอมแม่ใหญ่
ตามมา
มาหอดแล้วให้จาน
จะหน่อยมาฮอด น้องอึมทึมเป็นยังคือไห้บ่ครับ เอออยากได้เงินกับบ่ไห้
มันเลยมีอีหยัง
เออ อึมทึม เอ้
สร้างปวดเพราะว่ามันจะมาให้ว่าสั่น
เจ้าของเฮือนเพิ่นพี่น้อง
สี่
นุ่งสินล้านสาวยิบหายซื้อหาย
สี่ไม่อ้วน
คะแนนนี่นะบ่
พูน
เมื่อนอนก่อนเด้อ
เมื่อรถ เมื่อรถ
ใส่สี
นอนแหละ
เป็นกระเทย
มานอนมานอน
เอาแต่ก่อนบ่แม่นเสือแล้วบ่นี่ นุ่งเสือลูกสาวอ่ะติ
รถไปเด้อ
ไปไปไป
น้องตอนนี้กำลังหลั่งออกมาเนาะเพราะว่า ญาครูหรือว่าพระเพิ่นกำลังสิสูตรเทือนเนาะพี่น้องอุ้ยอุ้มลูกอะนะ บ่ได้แม่นแต่ลูกสองต่อไปสิลูก10พุ่นแหละ
เอามานอนก่อน
ยังห่วงแนวกินอยู่แม่เสี่ยวเฮานี่เสี่ยวแม่เฮานี่
เอาสิป้อนเขาคนกูคือแก่น้ำลำ
ซ้อมน้ำเด้อ
เผาเด้อ กับเขาเด้อ
เจ้าเผาเด้อแม่ พี่น้องอันนี้เพิ่นสีสูตรอยู่วางนี่เนาะสี่แจของเฮือนพี่น้องเอ้ย วางนะหามอัดและกะออกมา สิสอดถูดเนาะ สิถอดพี่น้องเอ้ย สูตรถอดเนาะสนี่ก็ว่าบ่เป็นพี่น้องสี่โมงสี่แจผ้าก็มาแหละพี่น้อง เมื่อสนี่สินั่งอย่างนี้ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แดดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นบ่
เออข้าวกำข้าวแกงอะกะดอกไม้
มันมีอยู่บ่ขาวดำขาวแดงเฮา
ก็มีอะ
นั่นๆๆนั่นพอเฒ่านะ
คือว่าเอียวเอาออกมาแล้ว อืม
มีสี่แจเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
อืม
มันดังบ่ได้ ใส่แล้วแม่ทางของกันใส่หมดคู่แจ้น่ะ
<laughs>
ว่าไฟมาบ่มีไฟเลย คนบ่เฮ็ดก็บ่ได้ซื้อยาบาด
พี่น้องอันนี้สูตรถอดได้นี่พี่น้องสี่เจสี่มุมเนาะ
อ้าวเนี่ยคู่เพิ่นก็บ่มีจ้องเอาจ้องมากั้งให้เพิ่นก็กลัว อ้าวบ่แกกจังได๋ <laughs> มันใกล้สิเที่ยงก็แห้งนะ <laughs> อืม อืม
อ้าว
สบายดีพี่น้อง
บ่าวมาแต่เช้าเพิ่นบ่
ก็บ่เช้าปานใดครับ ประมาณ1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงขึ้นหลังนี่แหละ
เอ อมาก่อนเฮา
เออมาก่อนเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งแม่น้องกิ๊กได้ยังมาอะนะ ฮะเตอ หอม เออ ใบบัวบก
ปลาบ่มุกขายเบียร์
หน่วยหนึงหน่วยหนึงเอามาอีก
ไปยังบ่เข้าบ่ได้ไปกะ
เพิ่นยังบ่ให้เข้าเฮือน
ไปให้เขาอัน
แม่น้องกิ๊กได้บักโมมาพี่น้องผ่าใส่ผ้าขาวเฮ้ยตอนเที่ยง
โมกระพัก
แม่น
เยินเอา
ได้สองอย่าง มาสองคนนี้ โอ้ยหั่นน่ะลืมเห็น
ลุงตะวันนี่
เสื้อเฮานี่เอาให้มาเสร็จกี่โมงปีหนึ่ง ปีหนึ่ง2 ปี
สาวจ้อยกับผ้าบักโมพี่น้อง บ่สุกบ่เฮ้ย
ได้แต่ว่าเฮ้ย
ได้อยู่หมอ
บ่ทันเพื่อนนะ
ก็10 โมง
เพื่อนจะก่อน
คือสิบ่แจ่มใช่จ้อย
จังว่า
คือบ่หามาไม่จ้อย
ทำไมเนาะ
โมบ่สุกก็เอามาขายเนาะ บ่เคยตัวน่ะ จวดจ้าดรุ่นรุ่นรุ่น
น้ำปลา
รุ่นพี่น้อง
เป็นอย่าง
จากหมอสื่อเสียเงินแล้วหมอสื่อมันก็เฮ้ยโต๊ะกระปาดเขาในในเนี่ยกว่าอีหมออีเพื่อน
เต็มเลย มันเป็น
ไม่ไหวไม่ไหว แล้วเช้าขอบมึงดูหาตัวได้แบบเป็นตาเป็นตาหน่อยจักหน่อย น่ะหมอปาดคุณหน่อย เป็นไรเฮ้ย เออ อันนี้น่าสิไข่แน่เลยเฮ้ยเต็งว่ะเออ
โมโหเดินนาง
แม่น
มันบ่หมุนนะของเฮาเนี่ย
เฮาสิปาดใส่ผ้าขาวพี่น้องแม่น้องกิ๊กเอามา
คือตัวนี้คือ
สาวจอยเป็นคนปาดพี่น้องเอ้ยระวังมีดเด้อเฮ้ยเพื่อนหุ้ยกาบมันหนาโพดโพเนาะ หมู่นี่ลุบลุบลุบกาบหนาพี่น้อง
เติมถ่านแล้ว
คือสูงมุมคือเพิ่งนะ
อืมกาบเนาะเฮ้ย กาบหนา
หน้าบ้านเฮาคือบ่ได้เนาะ
หัวหน้าไปสมัครเชิญจะไปหมดแรง
อยู่ไสเฮ้ย
เป็นสะบอน
เออ แมลงบ่
เฮ้ยเราไปสวน
ไปสองคนคน
อืม อย่าแหละ
แซ่บบ่เฮ้ยจอยแดงอยู่บ่ บ่แดงบ่ เฮ้ยลูกก็เต็มสิหมู่บ่แดง
โอ้สุกจังอันเลยเฮ้ย
แต่กันเห็นเลย
เอาจานมาใส่เฮ้ยหมอ จานมาใส่
จานยาวมีบ่ล่ะ
ใส่ปลาเผาเลย
จานยาวใส่ปลานี่นั่นนี่ยังเหลืออยู่สองจานคือว่าผม
ยังสาม
ยังสามจาน
ใส่สูบีปลากูไปเอาไว้ใส่เลยบ่ โอ้ย มีปลาในถุงเอาไว้ใช้บ่
น้องมื้อนี้ค่ะ เตรียมผ้าขาวต้นเที่ยงพี่น้อง
ก่อนน้ำเขาจะว่ายังมันเช็ดอยู่ได้เอามาแล้ว
ก็สิย่อผ้าขาวพี่น้องกันไปนะ พบพ่อกับคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ก็คลิปนี้ก็เพียงจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องสบายดี